เออ ยายมันก็ เราหา บึ้นแดงมาเขาใส่ตู้กับลูกน้องนะ มีความช้าง เราก็แค่ให้กับลูกน้องหรอกจ้าเพราะว่าเราก็พลังเนาะ แม่จะบึ้นแดง จะเลยต้อง เรียนเด็กเอาตัวสำรอง จ้า ให้มาคนเดียว
ฮะ
เออเอาไปนะละจะได้ตั้งให้เป็นคนโต
เอาเดี๋ยวให้ต้มกันมาแล้ว
เออ เออวัวไปแค่ให้เลยก็รู้แล้วมาแล้วเคย ตู้เคย
ฮะ
แต่
ให้เจ้าเอาทำให้ทำ เนี่ย
เจ้ามาเจ้ามา ให้ไปทุกคนมาลูกเอ้ยให้เจ้า โอ้แรงมาเจ้า โฮม โฮมจาน พระพูดที่ไอ้อ้วนทีก็โอนให้เอายาก พระเขาให้โต ตั้งโตมา ให้โฮมว่าแม่จะมา มันมาผูกจะแห้วจักทำไมให้เราไปเตี้ยให้โตมาเตี้ยให้โตมา เออมาซักแค่ ไอ้บ้า นี่มาเลยค่ะอาจารย์ แต่เรา คนเพาะ แต่ทางมา ไปช่วยจาก็ไปมา ทุกคนในทุกคนให้เจ้าคือเราเป็นเจ้าเราเป็นให้
ฝนตกครับ ทำงานไม่ได้ ตากแดดตากได้แต่ฝนตกยอม กลัวไม่สบาย ตกทุกวันเลย
ยายน้อยหนาเคยปลูกหรือยัง
ลูกอะไรเน่า
ตกประมาณ 30% ฝน นี่ครับที่อยู่ ติดคลองนะครับ ติดคลองน้ำ ฝนตกทุกวันในตั้งแต่ มาวันที่ 13 11 12 10 11 12 13
เขาบอกยังไม่ได้เก็บ อันนี้มันเน่าเน่าไว้ได้ลูกแล้วยังไม่ได้กินสักลูกเลย
สมัยทำนาไม่กลัวครับฝน
គេនឹងអូនថ្ងៃ ម្សិលមិញទៅ អូនផាក់មេ
แต่ตอนนี้ ทำงานอยู่บนบก
ចៅកាយហើយដល់មួយអែម
จริงๆก็ไม่กลัวหรอกกลัวไอ้ ร่างกายมันจะเจอฝนเข้าไปกลัวมันจะ ไข้ครับเป็นไข้เป็นหนาวเลยหยุด แดดยังตากเลยครับแดดมีหมวกใบเดียวอยู่ได้เลย ทนแดดได้ทน หนาวไม่ได้แพ้เป็นโรคแพ้หนาว ทนร้อนได้ครับ ร่างกายเป็นเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี65เริ่มเป็นครับที่ว่าหน้าหนาวหนาวมาก หนาวกว่าชาวบ้านเขา แต่แดดโอเคผ่านมาแล้ว เมษา พฤษภาร้อนไอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตากแดดขี่มาแล้วก็ อมแค่ กาแฟเม็ดครับ ไปได้เลย อมมากไม่ดีเหงือกไปแล้ว เหงือกล้น อันนี้ก็ถ่ายทอด ที่ทำงานที่พักทำงานนี่ครับ ธรรมชาติเลย ริมคลองครับอยู่ริมคลอง ที่ใส่น้ำก็ถามพลาสติกธรรมดา นี่ครับ ใส่น้ำกิน น้ำยังหยดอยู่หลังคา หยดอยู่ครับน้ำไหล ธรรมชาติเลยครับ อย่าพูดเดี๋ยวให้ดูห้อง เพิงครับเพิงปวดร่องเบิดเรื่องเลย มุ้งกลางไว้เลยครับ เพิงติดคลองครับ นอนก็นอนแบบโล่งๆครับ ชีวิตลูกทุ่งจริงครับ เกิดมาก็อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาสมัยก่อนนะนอนนา แต่อาศัยว่ากองฟาง สมัยใช้ ข้าวตีเอานวดเรา ฟาดเรา ไถนาใช้ควายไถใช้ควายเดินดำ ทำนาอยู่4 ปี ปีหนึ่ง5 6 7 8จบปริญญาทำนาครับ ผ่านมาแล้วทำนา สมัยใช้ควายไทย คนดำนาเมื่อก่อนต้องดำไม่หวานครับ สมัยนี้มันฤดูทำนามันช้าคือว่า พูดธรรมดาถ้าฝนตกหัวปีกลางเริ่มต้นนี่เขาจะดำแต่ มันมาตกกลางปีค่อนปีต้องผ่านบานเนาะ เพราะว่าถ้าไม่หว่านไม่ได้ดำไม่ทัน ถ้าฝนดีสมัยก่อนเนี่ย พฤษภาไถนาปั๊บไถนาแล้วไอ้ ไถเปภาคอีสานก็เรียกไถฮุด ภาคกลางไถเปครับ ตอนในตอนไถตอนดำเรียกไถกบ ไถกบเข้าหากัน ใช้คนทำถอนกล้าหว่านกล้า เอาข้าวแช่น้ำไว้3 วัน 4 วันค่อยไปหว่านได้ไถนาไถตะกร้า ข้าวปลูกไอ้ข้าวพันธุ์ เขาเรียกตะกร้าเป็นประมาณ 30-40 ตารางวา 20 ตารางวาหว่านไว้ ไถแล้วก็คาดใช้ควายลากคาดทำเองใช้ไม้แล้วก็ทำเป็นซี่ๆใช้ควายลาก แม้แต่ที่วิดน้ำใช้สังกะสีใช้ปี๊บตัดมา หรือว่ากระสาน ใช้ไม้ไผ่สานเป็นรูป เขาเรียกอะไร คันโซ่ คันโซ่วิดน้ำหรือไอ้สาน้ำภาษามันสาน้ำ แต่ต่อมามีสังกะสีเอาตัดปี๊บ แบะออกมาเป็นไอ้ รูปทรงไอ้ทรงยาวแล้วไอ้ใส่ยกขึ้น ใส่ ด้ามจับ ใช้เวลา ไอ้ตะกร้าไปหว่านแล้วน้ำมันเยอะมันท่วมข้าวก็สาว บิดออก ใช้ไม้สามอันไม้สามอันเป็นที่ค้ำใช้เชือกลงมาผูกใส่ แล้วก็ใช้มือโยกไปโยกมา โยกน้ำไม่ออก รุ่น60-70 ปีก็ใช้คนทำครับ รุ่นหลังมาไม่เป็น50 ปีนี้ยังไม่ค่อยเป็น60ถอยหลัง ไถก็ต้องทำเองครับไถใช้ไม้ทำ ต่อมาใช้ไถเหล็กเขาทำขายไถเหล็ก เอาแป๊บทำ บรรยากาศครับไถดู ริมคลองไม่เดินไปนะครับ เดี๋ยวหน้า ห้องนอนเลยเพิงพัก น้ำตกยังไง บ่าย 2 กว่าตก บ่าย 1 โมงไม่ใช่บ่าย 2 บ่ายโมงกว่านู่นครับดูน้ำดูฝน ตกกำลังพอดีแล้วครับ ตกไม่แรงเท่าไหร่ ก็พอดีเม็ดก็พอดีเลย มองเห็นนะครับ9 นาที บรรยายไม่ดีเท่าไหร่ปากพูดไม่ชัด ลิ้นพันครับพูดไป ต้นอะไรครับดูที่ต้นอะไร ต้นดินฟ้าเลยเพกาภาษา ภาคกลางเรียกเพกาภาษาอีบ้านเรียกดินฟ้า มันเป็นเหมือนฝ่ามือยาวครับยาวประมาณ 40 3 40 50 เซนยาว กินอร่อย กินแล้วมันจะร้อนมันจะเผ็ด เผาไฟกิน มีต้นอะไรมะเขือพวงหรือมะแข้ง ภาษาบ้านมะแข้ง ต้นเรียวๆครับมะกอมีมะฮุงบักฮุง ไม่โตมะกอ ฝนตกเลย ถ้าพักแล้วมันขี้เกียจครับ ถ้าทำเรื่อยๆร่างกายจะได้ ออกกำลังกาย ทำให้ร่างกาย เราเรียกวอร์มใน ไปในตัวครับ เมื่อวานไปทอสอนั่งหลับอยู่ต้นไม้เลย นั่งหลับอยู่คนไอ้ต้นไหน ต้นอะไร จำปาลั่นทน เลวดีเขาเรียก ต้นเลวดี จำปาทางบ้านเรียก หรือบางทีเขาเรียกลั่นทมต้นลั่นทม มีต้นไผ่ฝั่งตรงข้ามถ้ำเขามีต้นไผ่ ลมพัดต้นไผ่ ไม่มีอะไรดูนะครับแค่ถ่ายผลนี่ใช่ถ่ายให้ดู ว่า ตั้งแต่วันมาเลยตกทุกวันนะ วันที่13 14 15 16 17 18ตกทุกวันนะ ดูบรรยากาศ ไม่หยุดนะครับผลยาวเลย